สวัสดีครับพี่น้องปองปายเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าเอาอามุสุกูสุกคนครับผมเถ่าแต่แขวแต่เอานุ่มสามทิดชาแนลมากแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสามทิดอยู่นี่ครับอยู่หน้าโคกแต่ว่าบ่ได้เข้าไปใน หน้าเนาะครับบ่ได้พาพี่พาน้องไปเบื้องหัวเบื้องสวนเนาะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเอา แนวมาใส่บุญพี่น้องมื้อนี้เป็นบุญผะเหวดครับบุญมหาชาติ นี่ครับ มาโคกสามทิดกระไรนี่เป็นหนทางทางเขานี่ครับ ครับเสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบเนาะครับ ยี่สิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับ เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมื้อวานฝนก็ตกลิ่นๆมาอยู่ดอก มื้อคืนลมเมื่อคืนครับก็นึกว่าฝนใหญ่สิมาเนาะ สงสัยฝนสิตกทางอื่นพี่น้องทางชลบุรีทางพุ่นน่ะทางภาคตะวันออกภาคกลางพุ่นน้ำท่วมเลยครับแต่ว่าบ้านสามทิดแรงครับไปบ่เว้าหลายกันแย่กันห้าง ไปหาแนวมาใส่บุญกันเลยครับ เริ่มเครื่องครับมื้อนี้บ่แดดดอก แต่ว่าก็สิเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ เพิ่นเฮ็ดเนื้อครับเพิ่นเฮ็ดเนื้อก็เลยสิไปเอาเนื้อมาใส่บุญเนาะ มื้อนี้เป็นหมูโฮมเลยนะครับ อ่ามาหอดแล้วครับพุ่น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  มาแม่ นี่ยังกรุบกรุบนี่
หำ
เอามา เอาลองมึงพี่น้อง ของดีของดี
หำหำ จับ หำ
เพิ่นย่างติ
แม่เอามาไม่สนไป
นี่ครับนี่โจกพูดโจกพูด
หำ นี่ยังจับไปเหรอ แม่
หาจริงตัวพี่น้องโต๊ะพูดอยู่ตรงหน้านะครับ
นั่นไปเรื่อย
ถ่ายบ้านถ่ายบ้าน
ธรรมดา
เดี๋ยว
แล้วมันไม่มีเราเลย
จับขางัวซอยเพิ่นกันพี่น้อง
เอาแก้งเงี้ยยักบาทด้วยหรือเมียเนี่ยจับทึ่ง
จับขาซอยเพิ่นก่อน จับขาออกมาแล้วครับนี่ กำลัง แบ่งสรรปันส่วน มาบุญน้ำกันพี่น้องบุญพระเวทบุญพระเวทมามาพี่น้อง
ไล่เงาที่สุดเลย
นี่ครับตั้งที่ก็เริ่ม ใกล้สิเอาออกมาเหมือนแล้วครับเหลือแต่เครื่องใน
มันยังเห็นเนี่ย
แบ่งกันไปเพราะได้ปิดบุญครับพี่น้อง
ก่อนเด้อ
นี่ครับ เฮ็ดสิบหาเฮ็ดสิบหาก้อนสิบหาพูดครับนี่
เออที่หาก่อนเด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันตีด
เออเจ็ดโกโก้
แบ่งกันได้ไปเพราะใส่บุญพี่น้องเพราะเป็นบุญเพราะเป็นบุญ
ปลาดีคนนะ
ปั่นขี้พ้นน้ำบ่ถ้าปั่นขี้พ้นเอาอันเอาถุงมาแซวเด้อ
ซอยวิทยาครับเป็น ผู้หามา
ประตู ไปจาก
มามาพี่น้องมาซอยจุ บ่ต้องเฝ้าดอกตะวันเร็วๆแน่จังน้อยเวลาเขามันกระชั้นคิด
แต่ว่าเบิ่ง
เฮ็ดใส่มือบุญเลยครับมือห่วมเลยบ่ได้เฮ็ดแต่มือว่านนี่เนาะ พอดีต่างคนกับต่างยาก ยากหลายยากหลาย นี่ครับ เบิ่ง
กันเด้อดูว่าเอออันดีบ่ดี
ตะวันตะวัน
ครับหวาน
ตกลงไผข้ามันเฮ็ดในน้อยเนาะอันนี้เพิ่นเกี่ยวบ่น้อง
อ๋อผู้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ
เพิ่นไม่เก่าหรอ
แต่ว่า
แยกชิ้นส่วน
บ่ก็บ่ยากดอก
เอาตามัน
เพิ่นวางได้
คุณดิเอาว่างไว้สักก่อนไว้ในท่านสักก่อน
นิ้วเพิ่นขาด
นิ้วเพิ่นขาดมันก็สิบ่กินได้คือเก่าเลย
สิมาบ่
ลายอยู่ครับลายลายมา เฮ็ดสิบหาพูดครับมื้อนี้ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันเนื้อก็บ่ทันปั่นหลายดอก
ขาดนิ้ว
พูดเนื้อยังเหลือเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ
ว้าคือบ่ได้ซั่นน่ะ
ได้หลายได้หน่อยก็บ่เป็นหยังครับเพราะได้ไปใส่บุญเพราะได้เป็นบุญครับ
หมอผู้ปวดประจำบัด บัดของน้ำบัดนี้นี่มาแค่หมอบัดเนี่ย เป็นอะไรมาครับถาม
มีแนวแก่ข้าวจังหน่อย เนื้อใหม่ๆเด่นดุบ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 
เรื่องเราเส้นไหนเลยนะได้นะหนอว่า
ไปพาไปเบิ่งเพิ่นเล่นขี่เพิ่นเล่นขี่ครับ
เงินเดือนเราซื้อเมื่อเราก็เสียกนะว่ากัน
พอเต่าคันแท้หน้ามาเนี่ยคันแท้หน้าไหม
สาวว่าหู
ปาดอยู่เรื่องเคยปาดอยู่เลย
ว่ามันหมอสิลองก่อน หมอบ่ได้
เล่นขี่ครับ
ได้เนาะได้เงินพิการเลยเหรอ
เอาเอาเอา
เส้นไปเลยเนี่ยเส้น
ไป
ไว้
เสียวุฒิ
คันแท้หน้า
มีการค่อยเสีย
เอาพอผู้ใหญ่ ฟาดจะบาดบ่ให้มันดุกดุกจังหน่อยบ่
แต่ว่าเงี้ย
มาพี่น้องจุจุ
เออเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดรถ มันคือบ่อย
จุกันแท้หน้า นี่ครับ
เขาเดียวหาย
อ่ะ
นี่เอาหลา
เอาไงนี่ขึ้นนี่น่าสินั่งเลย
ตับก็มี
ไงไงไง ไงกุ่นขึ้นเนี่ย
ต้องเบากระมูลบ่
โอ้
โอ้แซ่บเนื้อขาเอง นี่ อ่ะตับ เอา นี่ขอโทษผู้เพิ่นบ่กินดิบกินได้เด้อครับ บ่ด่ามาเด้อพี่น้องบ่ด่ามา มันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเนาะครับนี่ครับผู้ซอยวิทยาเพิ่นกำลัง
ท่านท่าน
ตีเลียดอยู่
เอาเนี่ย
นี่เอาเอา ไอ้ไงไอ้ไง จิ้มเจียวไป จิ้มเจียวแน่
เอ้ยก็จับหีก็
บ่ด่ามาเด้อครับบ่หนาบ้าเด้อ เป็นประเพณีแล้วครับเป็นวัฒนธรรมแล้ว
ตามแล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันไม่ยุค่าแล้วแล้ว
นึกว่า
กระดูกเพิ่นก็แยกกินแยกส่วนไว้แล้วครับเนื้อก็ย่างหลายอยู่นี่ ของก็ปั่นได้ครึ่งนึงครับ
โอ้ท่านหอดเครื่องท่านในห้อมท่านในห้อมบอกเพิ่น
ท่านในห้อมเตี๋ยว่าบุญก็มีน้อยเนาะกองบุญก็มีครับ ทางบุญก็กำลังเฮ็ด ขี่เพี้ยขี่หยัง
เพิ่นเห็นบ่กิน
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่หมดเพราะว่า เนี่ย พ่อเฒ่ากับพ่อพ่อเฒ่าเนาะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย มาเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องบุญผะเหวดบ้านเรามื้อนี้ ใหญ่เลยครับจัดใหญ่ดีบุญผะเหวดบ้านเรามื้อนี้ บุญผะเหวดบ้านเราจัดใหญ่ดีพ่อเฒ่าปีนี้
เออจัดใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่เลยเนาะบุญบ้านเราต้องยิ่งใหญ่บุญบ้านเฮาต้องยิ่งใหญ่เนาะ
เครื่องแห้งนะเครื่องแห้งนะ
ฮะ
เครื่องแห้ง
ปากแปรเศร้าแล้ว นี่ครับนี่ครับว่าท่านในห้อมนี่ครับ กำลังปั่นกำลังปั่น มามามาซอยกันพ่อเฒ่า มาซอยเพิ่นปาดเนี่ยแน่นี่ไหม นางบ่ได้ติเอวบ่ดีติ นี่เพียปั่นเรียบร้อยแล้วครับเป็นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วสิบห้า ปั่นสิบห้าเด้อครับสิบห้าพูด นี่กระดูกเพิ่นก็ซับเรียบร้อยแล้วเหลือแต่จีจับมาใส่กล่องครับ
คือว่ามื้อนี้ได้ขามื้อหา
มือปั่นก็
ผู้ซอยวิทยาเอามาสิบเอ็ดเอามาเฮ็ดสิบห้าไหมพี่น้อง <laughs> เอาครับบ่กำไร
เอากำไรสี่พันห้า
โอ้สั่งโดนน้องก็สิออกปาก
เพิ่นเพิ่นว่าเอากำไรเพิ่นยังกดจบ
หลายครับหลายหลาย มามวนน้ำกันเด้อพี่น้อง กุละย่ามแห่พระเวทของเมืองกุละจังมามวนน้ำกัน ถ้าสามทิศบนนอกก้อนกะสิ ท้ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเมืองอยู่แห่พระเวทของเมืองมื้อนี้แต่ว่าตอนตอนแรงสามทิศที่ได้ไปเฮ็ดงานเลยพี่น้อง ช่วงแรงสิได้ไปแท่นงานเพิ่นเนาะครับเพราะว่าครูเวียนเพิ่นมีธุระติดธุระ แก้วก็เหมือนเราพี่น้องแก้วเหมือนเราแก้วเหมือนเรา
โอ้ยเฮ็ดมาถุงเดียวนึง
เฮ็ดมาถุงเดียว
เอาละให้ตัวมีถุงเดียวมาอยู่ว่าเดียวเขามาป้อมหมด
ฮะมานี่ บ่ด่ามาเด้อพี่น้องเด้อ
น้าแมว
นี่
ทุกอย่างบ่ได้เฮ็ดตั้งก็เสีย
เอาห้อมแล้วครับห้อมแล้วใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ยังบ่หลายยังบ่หลาย นี่ครับพูดพันพูดพัน คอมเมนต์มาเด้อครับได้หลายได้หน่อยพี่น้องอันนี้ในกล่องมันอาจสิเบิ่งหน่อยจังน้อยเนาะครับ
สี่ปื้อมือโอเคด้วยกันปั่นไม่
สวยแล้วพี่น้องเอ้ยขากับขาใส่มือบุญขาให้ ขาใส่มือเงินห่อข้าวต้มกับบ่น้อยอีตา <laughs> มันเลยเฝ้าจังน้อยครับ ต้องไปเตรียมงานเตรียมหยังอยู่ทางวัดอีกเนาะ
ไอ้ว่าหน่อยตีออกกองโยกโกกับปั่นไม่
คนก็หลายครับหลายหลาย เอาซอยเพิ่นอีกจังน้อยครับใกล้สิแล้วแล้ว เอาคอนเข้ามาแล้วครับเหมือนแล้วครับเหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนแล้ว อุ้ยเลี้ยงไม่เลี้ยงมือทั้ง พอขั้วเฮาก็ได้ นี่ครับพูดละพันพี่น้อง พิจารณาเบิ้ง
ขึ้นหน่อยเถอะวะ
เบิ้งเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่ครับพูดละพัน
เห็นปะ
หน่อยหลายบ่ว่ากันครับไปแต่ให้มันได้เป็นบุญ เบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอา เอาสามทิศขอเอาพูดไต่ข้างก่อนครับเพิ่นสิเอาก่อนเดี๋ยวพูดไต่ข้าง
สองบ่แบ่งให้ได้ดิ
เดี๋ยวพูดไต่ข้างครับ
อันผู้ใดใส่กระตาแล้วคือว่าบ่แบ่งเด้อ
บ่แบ่งนะบ่ได้ใส่กระตา
เออกันใส่กระตาแล้ว
มวนมวนครับมามวนน้ำกันครับ
บ่นอนนี่
เอาครับ เรียบร้อยแป๊บเดียวครับนี่ วัตวาลุยเบ้านกหวีด โอ้ได้หลายพี่น้องได้หลาย เนื้อพูดนึงได้หลายครับพูดละพันนี่ลองดูครับ
เอาไปก็ไพ่ว่าดิ
เต็มตาแล้วเอาถังมาใส่อีกนี่พี่น้องลองดู
หันกันครับหันกันสามคน
ก็คือได้หลายก็พูดแต่กอง
ตอนนี้ว่าได้หนังหนังเพื่อเพื่อให้หนัง
ไปครับไปไปไป เข้าไปพ่อกันในบ้านมานี่
หนังหนังเด้อหนังเดี๋ยว
สามทิศกับสิแบ่งกับพี่สาวเนาะครับพูดละพันเอาพูดละ
กับไพ่ว่าเด้อ
หากระปั่น
เจ็ดบ่เฮ็ดสิบหกอัน
พอได้อยากได้กินพอได้ไปใส่บุญครับ
เอา
ของพ่อผู้ใหญ่บ้านก็ได้กระถางน้อยแท้
เพื่อไปคิดมันอยากเลยเนี่ย ที่อยากเอาสั้น ว่าบ่เฮ็ดสิบห้าเฮ็ดสิบหกหนัง
ไปไปพี่น้องเขาไปพ่อกันในบ้านครับเดี๋ยวไปเทเนื้อเทไข่เบิ่งกันว่าผลพันธุ์มันสิได้ซ้ำไหนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับบ่ครับ
เอาที่คมกำลังเอาออกเบิ่งครับ นี่กำลังออกเบิ่ง โอ้ได้หลายอยู่พี่น้องนี่ครับ อยู่ใต้ใบตองกับพี่เด้
ดู ครับใหญ่
เนี่ยครับเนี่ยพูดพัน
ก็กิน
พอได้ใส่บุญเนาะพี่น้องกับพ่อกินอยู่ดอก ดีกว่าเราไปซื้อเขียงเนาะครับ อยู่นี่กับ ถ้าว่าไปเฉพาะเนื้อนี่ก็ห้าโลพุ่นแล้วครับนี่สี่ห้าโลพุ่นละเฉพาะเนื้อนะครับไม่ได้ร่วมกระดูก ไม่ได้ร่วมหนังร่วมหยังเนาะ มาพี่น้องมาบุญน้ำกันครับ บุญพระเวทบุญมหาชาตินี่แหละครับ บุญดินซี มืออนกับฟังเทศ เทศมาไล่มื่นมาไล่แสนเนาะครับเนาะ เฮ็ดอยากเฮ็ดกินก่อนบ่ได้ปั่นไผเด้อนี่บ่ปั่นไผครับเอากับพี่สาว เอาที่คมมาดีเพิ่นเนี่ย นี่ครับมากับที่คมครับ อ่ามีแนวแก่ข้าวจังน้อยพี่น้อง บ่ได้ปั่นบ่ได้แบ่งอีกเด้อครับเด้อเอากินกับพี่สาว สองคนสองเฮียนนะครับ เอาซ้ำที่กระจุดบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับซ้ำที่กระขออนุญาตกินข้าวก่อนตอนนี้ก็ สามโมงกว่าแล้วหิวข้าวแล้วครับ ถ้าสามทิศบ่ยากบ่ ติดธุระธุรังหยังสามทิศกระจุดบรรยากาศตอนแห่พระเวทเขาเมืองให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังกันจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียวไว้สำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ